สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงสอพาเลาะหาอยู่หากินเป็นประจำคือเก่าครับผม มื้อนี้สิมาเก็บเห็ดพ่อได้แกงว่าแต่ว่าพ่อละดอกหนึงครับ เห็ดน้ำกวงครับ โอ้ยคล้ายๆเห็ดละโงกครับนี่ น่า ดอกหนึ่ง แต่ว่าดินแห้งสีมันงามอยู่ดอกครับ แกงหวานคือกันครับนี่ ก็ นะ ดอกหนึ่งดอกแรกแหงมัน โอ้ ดินกับนี่แน่จักหน่อย ไปครับ เห็ดแดงดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆก็เก็บไปสักก่อน นะ ดอกแห้งดีอยู่ครับนี่ดอกน้อยๆ งามอยู่งามอยู่ถือว่างามอยู่ไปครับ ดอกหนึงครับ ดอกน้อยๆก็เก็บไปสักก่อน เติมกันไป งามอยู่นี่ ไปครับ กวงดอกหนึ่งครับ รสชาติมันสิคล้ายๆเห็ดละโงกแหล้วครับเห็ดนั่น งามอยู่ บ่ได้ขามันเอาเท่านี้ก็พอ งามอยู่ครับนี่แกงหวานเลยดินี่ คล้ายๆเห็ดละโงกขี้ไก่เดียน กับเห็ดน้ำกวง ไปครับ ดอกหนึงครับ เก็บเติมกันไป ไปจะได้พ่อแกง งามอยู่ดอก ครับ ไปครับ งามอยู่ ครับ ดอกนึงอันนี้มันเห็ดยังน้อยเนาะ โอ้ย โอ้พอได้พูนดอกหนึ่งครับ เดี๋ยว เก็บก่อน ดอกนี้งามอยู่ครับ โอ้ยค่อยๆเก็บไป กำลังพอดีเลยตัวนี้ ไปครับ เม็ดน้ำแป้ง สองดอกครับ นี่ดอกหนึ่ง สองดอก พอดีเลย งามจน ครับสะสมไปเรื่อยไปครับ ดอกใหญ่อยู่ โอ้ใหญ่อีหลีแต่ ถือว่าใหญ่อยู่ครับ งามอยู่บ่มีขี้ดินเลยดอก ไปครับโอ้ยอีหยังเห็ดหยังดอกนึงคุณ มัน เห็ด เห็ดเผิงตัวนี้ครับนี่ โอ้ เห็ดเผิงยังวะ โอ้ขาใหญ่เถอะวะ เห็ดเผิงครับ มีสองดอกติดกัน เห็ดเผิงนี่ก็หวานอยู่ครับ ลวกน้ำจังน้อยก็แกงก็ได้ ไปครับ ครับนี่ โอ้อันนี้มันนั่น ลืมข้าว เห็ดเผิงนี่แกงได้เลยครับบ่ต้องลวกนี่มันหวานคือหยังนี่ รสชาติดีครับด้วยครับนี่ ลืมมันมีหลายเห็ดเผิง เขาก็คือพ่อ แกงหวานเลยครับนี่เห็ดเผิงอันนี้ ไปครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ แต่ว่า หลายๆดอกมันก็ ตื้มกัน จุ่มมัน ไปครับ ครับ แต่ว่า ดอกนี้เน่าดอกนี้ โอ้ดอกนี้ดีอยู่ ดอกนี้บ่เสียดอกนี้ ครับ ไปครับ เห็ดเผิ่งดอกหนึ่งครับ เห็ดเผิ่งหวาน ดอกนึงครับ งามอยู่พอดีพอดีเลย ไปครับ น้ำแป้งดอกหนึ่งครับ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่ง พอได้อยู่ โอ้ย ไปครับ เห็ด เห็ดน้ำกวง เอาได้บ่วะโอ้เท่าแล้วบ่เอาดอก นั้นเป็นเสียซะ โอ้เห็ดเผิ่งน้ำยุ่งดอกหนึ่ง ไปครับ แป้งดอกนึงครับ โอ้เห็ดเผิ่งครับผม เห็ดน้ำแป้งอันนี้ได้ก่อน เอาไปก่อน ขามันก็แข็งได้อยู่ ครับ เห็ดอันนี้ เห็ดเผิ่ง ดอกหนึ่งครับ โอ้ดอกนี้ใหญ่อยู่ สองอัน ใกล้สิได้แกงแล้วครับไปครับ โอ้ยเห็ด เห็ดกอบ่อน ได้บ่ได้อยู่ เห็ดกอ โอ้บุญเห็ดนี่ยังครับผม ยังใกล้ๆก่อน เห็ด เห็ดหาด เก็บไปก่อนครับ เห็ดหาดโอ้ย โอ้เห็ดหาด ดอกนึง ได้อยู่ครับ เก็บเติมกันไป นี่ครับ โอ้ผลเห็ดอันนั้นอันนึงครับ เห็ด นาแหละ ได้อยู่ครับ บ่ได้ปาดยากหักแหละ ไปครับ ไข่เห็ดไข่เห็ดละโงกบ่ครับนี่เดี๋ยว พิสูจน์เบิ่งก่อน โอ้แมนอยู่ครับนี่ไข่เห็ดละโงกขาว ไข่ใหญ่อยู่ครับ มีหลายไข่อยู่ครับเดี๋ยวผมจะเก็บให้เบิ่ง ไข่หนึ่ง โอ้ มันออกอยู่ใต้เงาไม้เลยกัน ไข่เห็ดละโงกขาวแมนอยู่ครับพวกแกะเบิ่งแล้วนั่น นั่น นั่น ไข่หนึ่งครับ มาแรงกินมันอยู่ กินเลยเจาะกินเลยนี่ ไข่เห็ดละโงกขาว พูนไข่หนึ่งครับ ดินมันแห้งก้อน เสียน ซุ่มเดียวกันแหละครับ หัวมันดัน เสียน ครับ ไปล่าง ดีๆก็ งามอยู่ครับ เสียน เดี๋ยวกำหนึ่งพอดีเอา เติมกันไปไปครับ เฮ็ดนาแลครับ ดอกงามอยู่ ใกล้จะได้พ่อแกงแล้วครับ เบิ่งน้ำกันไปเรื่อยๆครับ ไปครับ หวานดอกหนึงครับ ตั้งกระตาไว้ก่อน ดอกพอดีเลย เห็ดเผิ่งชนิดนี้หวานดีด้วยครับ แกงเติมกันดอกน้อยๆ พองามๆ ไปครับ เห็ดเผิ่งทหารครับ เห็ดเผิ่งทหารขี่กระตึกตับ ขามันงามอยู่ครับ แทบไม่ได้ล้างเลยครับ ขาใหญ่อุปุ ไปครับ ห้อยคนเหยียบ หัวมันไก่หลุดแล้ว เครื่องแดง หัวมันไก่หลุดแล้วห้อยคนเหยียบ แต่ว่าขามันใหญ่ดีดี แกงติดใจกัน ไปครับ ครับ ซุ่มเดียวกันแต่ว่าดอกน้อย ไปครับ เห็ดผึ้งทหารน้อยครับ เห็ดผึ้งทหารเกณฑ์น้อย ดอกน้อยๆซ้ำนิ้วนิ้วมือ ตื้มกัน อยู่น้ำกันสองดอกไป ได้ไหม ได้เยอะครับ หนึ่งดอกหนึ่งครับ นี่ดอก อืมคุณดอกหนึ่งครับ อืม สามดอก โอ้งามเลยสามดอกดอกนี้บ่ค่อยงามปานใด แต่ว่าดอกนี้ก็สวยอยู่ ครับสามดอกเติมกัน ในแกงหน่อยแล้วครับนี่ ใกล้สิพ่อแล้วไปครับ นั่งครับ ดอกใหญ่อยู่ ถ้าอยู่ป่าน้ำปลาไผ่ดอกใหญ่ๆงามอยู่ครับ ไปครับ เห็ดเผิงดอกนึงครับ ดอกใหญ่อยู่ โอ้เห็ดเผิงป่านี่ดอกใหญ่อยู่ครับ ดอกใหญ่อยู่ครับ ตาหน่อยๆก็เป็นตาได้เต็มอยู่ ไปครับ ดอกนี้ก็ได้ดอกนี้สิได้อยิน เห็ดเผิงนั่นครับมันเป็นหู้เป็นหู้อยู่กินได้เยอะดอก นี่ดอกนึงน้อยๆ มันห่อเขาเอิ้นเห็ดเผิงห่อ เก็บตึมกันไป ไปครับ ดอกนึงครับ หมดแดงคือมาเป่าเห็ดเผิงกันเนาะ เห็ดเผิงห่อครับเห็ดเผิง กินคือเผิงนะครับกินคือห้างเผิง ไปครับ โอ้เห็ดละโงกอีกได้เดียนครับ คล้ายๆเห็ด เห็ดละโงกแหละครับ เห็ดละโงกอีกได้เดียน แกงแซ่บเพื่อกันครับ งามอยู่ดอก เห็ดเผิงหน่อยดอกนึงครับ เห็ดเผิงน้อย โอ้แมนอยู่บ่อนโอ้บ่เอาดอกครับบ่แน่ใจ แต่ว่าดอกนี้ได้อยู่งามเลย ไปครับ เปลี่ยนครับ สองดอกเลย ต้นงามๆจน เกิดขึ้นนี่บ่อน ขาใหญ่ดีอยู่ ออกเลยก็ได้ เอาออกเลยก็ได้ ดอกนึง อากาศก็เย็นดีอยู่ครับบ่ฮ้อนบ่ได้ดอกมันต้นไม้ใหญ่หลายบ่ทันสวยนำ ขานบ่ ไปล้างออกเอา ได้สองดอก ไปครับ ครับ บานแล้ว แต่ว่า ได้อยู่ นี่ละโงกขาวแต่ว่าตีนผูแน่แล้วล่ะ มาแรงกินมัน ครับดอกใหญ่อยู่บ่ต้องหักขามันดอก คุณเห็ดเพิ่งดอกหนึงครับย่างไปเก็บเอาก่อน เห็ดเพิ่ง เติมกัน ไปครับ นี่ดอกเดียว โอ้กินบ่ขึ้นดอกเดียวก็ได้ มันจะซื้อได้ละ อืม ได้อยู่ เห็ดปวกน้อย บ่มีหมูมีดอกเดียวพอเลาะ อืมมีอยู่ นี่ยังกัน โอ้บ่แม่นได้ดอกเดียวครับ เห็ดปวก คอยเก็บไปครับ เห็ดหยังน้อยเนาะ เห็ดแปลก ปาดเบิ่งจังหน่อยบ่ โอ้ ดอกใหญ่อยู่ คือกินบ่ได้ดอกครับ ดอกใหญ่โพดไป โอ้เห็ดเผิงครับ ดอกใหญ่อยู่ ได้อยู่ครับ ดอกใหญ่อยู่ ได้อยู่ เติมกันไป ไปต่อเลยครับ ครับ งามอยู่ แต่มันไม่ตัดมัน งามค่อยๆเก็บไปครับคุณทั้งคุณก็มี เห็ดนี่ยังแน่แหละเห็ดนาแลบ่ครับ ดอกน้อยๆก็เก็บตื้มกันไป ก็ได้แกงเอง เก็บ ไว้บ่ค่อยได้ดอกเห็ดมันมุน ครับเก็บตาไป ปูนดอกนึงครับว่ามันเห็ดเผิง คอยเบิ่งไปมันอยู่ นี่ครับอ่ะ พอแล้วครับ เห็ดเผิง ได้อยู่ครับ ไปครับค่อยๆหาไปครับ ได้อยู่ ตัดขาออกก่อน ค่อยๆเก็บไปครับ วานใบไม้ คือกันแล้วครับใบไม้ สีเดียวกันเลย กับใบไม้แห้ง ดอกง่ายอยู่ครับ ถือกินแต่เห็ดเผิง ถือกินคือเผิงครับ ไปครับ จะรู้ผลงานกันเลยครับ ซ้ำนี้ก็ได้พ่อแกงแล้วครับนี่ สมควรแก่เวลากับศิลาพี่ลาน้องไปแต่ซ้ำนี้เนาะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ในเด้อครับขอบคุณครับที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ ขอลาซ้ำนี้ก่อนเนาะครับสวัสดีครับ